สวัสดีค่ะ ต้อมกินแซ่บมาแล้วค่ะ ต้อมจะชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แม่ๆ มากินปูดองซีอิ๊วนะคะ ครัวประทีปจัดให้จุกๆ ไปเลยค่ะทุกคน มาเริ่มกินกันเลยค่ะ คำแรกแหกหมาน ต้อมจะกินปูแบบเปล่าๆ ก่อนนะคะ เนื้อหวานมากค่ะ ซื้อปูที่ร้านขายอาหารทะเลทุ่งเสี้ยวนะคะ ตัวละ 20 บาทค่ะทุกคน สดดีนะคะ หวาน ฉ่ำมากค่ะ เดี๋ยวค่อยไปแทะขาปูกับก้ามปูหลังกล้องนะคะทุกคน เนื้อปูนะคะ บีบใส่น้ำจิ้มแบบนี้เลย ใส่กระเทียมกับพริกค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน เนื้อปูคือฉ่ำหวานมากค่ะ นี่ ใส่น้ำจิ้มลงไปนะคะทุกคน แล้วก็กินกับข้าวสวยค่ะ ตามด้วยกระเทียมกับพริก เหมาะขนาดเจ้า อย่างเหมาะ แซ่บสุดๆ ค่ะ ไม่คาวเลยค่ะ โหระพาที่แม่ปลูกค่ะ สวยเลย ปวดฟันค่ะทุกคน เคี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชิมน้ำดองค่ะ น้ำดองคือเข้มข้นมาก กินอีกสักอันค่ะทุกคน อร่อยสุดๆ ทุกคน เมนูนี้คืออย่างเหมาะแซ่บสุดๆ เลยค่ะ ต้องยกนิ้วให้เลยนะคะ วันนี้ต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วย การกินหรือการพูดจาไม่สุภาพ ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ